ถ้าเรามีช่องทางรายรับเพียงแค่การทำงาน หกสิบ จบ ถ้าเราไม่ใช่ราชการ หกสิบ หยุด ราชการก็มีบำนาญของเขา แต่บำนาญเท่าไหร่เราไม่รู้ มันก็ขึ้นอยู่ที่ปีที่เขาเกษียณ รายได้สุดท้ายที่เขาได้รับ ตำแหน่งสุดท้ายที่เขาอยู่ในหน่วยงาน เขาถึงจะรู้ แต่วันนี้ผมเป็นคนธรรมดา ไม่ใช่ราชการ ผมเป็นตัวแทนของเมืองไทยประกันชีวิต เราเป็นพนักงานบริษัทเอกชนอะ เออ เราไม่ใช่ราชการ หลายๆคน นะครับ ไม่ใช่ราชการเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าเราจะได้อะไร เรารู้เพียงแค่เราจะได้เงินผู้คนแก่อายุหกสิบ ถ้าเราไม่มีหอ เราไม่มีอสังหาริมทรัพย์ เราไม่มีทรัพย์สินอื่นใดที่สร้างมูลค่าให้กับเราครับ เราจะไม่มีรายได้ใดๆเลย ขายที่เหรอ ขายบ้านตลกไม่ใช่นะครับ บ้านที่อยู่อาศัยของเราไม่เราไปขายกินทำไมอ่ะ ก็ปล่อยให้มันเป็นมรดกเขาไป ให้ลูกให้หลานไป myself ครับ and yourself ชีวิตของคุณเอง ชีวิตของผมเอง ของเอ็มเองครับ ถ้าเราอ่ะเลือกได้ใช่ไหมครับ หกสิบ หยุดทำงานแต่มีเงินกินต่อ คนธรรมดาอย่างเราทุกคนเนี่ย กำหนดได้ด้วยตัวเองว่าเราอยากจะมีเงินกินหลังวัยเกษียณกี่บาท ผมไปคุยกับรุ่นน้องที่เขาทำอสังหาเนี่ย เขาชัดเจนมาก เขาไม่ลังเลด้วย เขาบอกว่าพี่ ผม สองหมื่น เพราะผมไม่รู้ล่ะว่าตอนนั้นน่ะยังไง แต่คือถ้าเกษียณมาผมขอเดือนละ สองหมื่น ซึ่งเดือนละ สองหมื่น มันจะตกประมาณปีละ สองแสนสี่หมื่น เราจะต้องมีเงินเก็บในธนาคารกี่ล้านครับ เราถึงจะได้ดอกเบี้ยปีละ สองแสนสี่หมื่น บาท คนนี้เขาอยากได้เดือนละ สองหมื่น ปีละ สองแสนสี่หมื่น สิบสอง เดือน แล้วเราเนี่ยจะต้องมีเงินฝากในธนาคารกี่บาท ดอกเบี้ยธนาคารเขาให้เราปีละครั้ง ขอดอกเบี้ยทุกเดือนได้ไหม ไม่ได้ ประกันบำนาญแบบนี้ สามารถขอรับเงินได้ทุกเดือน หรือไม่รับเป็นเดือนจะรับเป็นปี ปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นนะครับ แบบประกันบำนาญของตัวผลิตภัณฑ์นะครับในเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีครับ อันนี้คือเป็นฟีลประมาณว่า อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะ ถ้าใครแบบคิดว่าตัวเองวินัยด้านการออมไม่พอเนี่ย ผมเชื่อว่าการทำเนี่ยให้บริษัทเขาบังคับคุณจ่ายเนี่ย อันนี้ดีนะ อย่าไปโทษเขานะว่าเฮ้ยทำไมคุณมาบังคับเราเนี่ย คืออย่าไปคิดอย่างนั้นครับ คิดว่าเขาช่วยเราดีกว่า ช่วยให้เราได้มีวินัย ในการออมให้มากขึ้นนะครับ เริ่มต้นด้วยตัวเราเอง ทำด้วยตัวเราเอง ฝึกฝนด้วยตัวเราเองครับ เราซื้อทุนประกันเนี่ยหนึ่งล้าน คุ้มครองชีวิตสูงสุดคือ สองล้านห้าแสนบาท คือ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเสียชีวิตนะครับ ในช่วงที่อายุเยอะๆเนี่ยคุณได้รับสองล้านกว่าบาทอะ เวลาหลายคนซื้อหวยอะเราก็หวังถูกแต่ไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือเปล่าแต่บำนาญประกันชีวิตประกันทุกอย่าง ทุกอย่างครับมันคือการจัดเตรียมไว้แล้วเพราะฉะนั้นคุณได้แน่นอนแต่ต้องรอหน่อยฉะนั้นแล้วบำนาญเนี่ยเงินเกษียณหรือเงินประกันคุณรู้เลยครับ ว่าถ้าคุณจากไปคนที่อยู่ข้างหลังจะได้เท่าไหร่ถ้าเกิดลูกนะครับจะทำให้กับพ่อแม่คุณก็รู้ได้เลยครับว่าถ้าเกิด พ่อหรือแม่จากไปเนี่ยคุณจะได้เงินเท่าไหร่เราก็ไปดูนะครับก็ไปวางแผนว่า อยากได้อยากได้เงินประกันเท่าไหร่เนาะสมมติอ่าถ้าถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านเลยเนี่ยประกันชีวิตน่ะมันทำไว้เป็นการป้องกันเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเนี่ยคนที่เรารักจากไปเขาจะทิ้งมรดกไว้ให้เราก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ๆเลยบางคนเลือกห้าล้านสิบล้านถ้าวันนี้คุณอยากได้เงินสักสิบล้านเนี่ยคุณไม่ต้องไปคาดหวังจากหวยหรอกครับ คุณต้องไป ดวงอะ แต่วันนี้ คุณวางแผนประกันด้วยวงเงินคุ้มครองชีวิตสิบล้านคุณได้ชัวร์ๆเลยครับแน่ๆได้แน่นอนครับ ในวันที่คนนั้นจากไปไม่ใช่คุณนะสมมติว่าคุณเนี่ยทำประกันให้กับพ่อแม่คนในครอบครัวเขาจากไปคุณได้แน่ๆได้แน่นอนครับเงินประกันชีวิต เท่าไหร่ทำเอาแต่ถ้าคุณซื้อหวยคุณก็ต้องไปรุ้นว่าคุณจะถูกหรือเปล่า มันไม่แน่นอนแต่ประกันชีวิตคุณได้แน่ๆและได้แน่นอน